อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict หรือหมอซันทายดวงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเป็นเรื่องของอานิสงส์การพนมมือไหว้พระนะครับก็เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันไปเลยดีกว่าว่าการพนมมือไหว้พระเนี่ยมีอานิสงส์อย่างไรบ้างแล้วช่วยเสริมดวงชะตาของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรทำให้เราเนี่ยมีผลดีทั้งในชาติปัจจุบันและในอนาคตกันอย่างไรบ้างนะครับผม มือทั้งสองข้างที่อยู่กับตัวเรานะครับมีความสำคัญกับชีวิตของเรามากไม่ว่าจะเป็นภพนี้หรือในภพหน้าหากมือของเราทั้งสองข้างนี้เนี่ยได้อัญชลีบูชาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมือนั้นก็จะเป็นมงคลเพราะ เราได้ทำในสิ่งที่นำมาซึ่งบุญกุศลนะครับดังจะกล่าวได้ในเรื่องราวของพระเถระรูปหนึ่งดังต่อไปนี้ในยุคหนึ่งในกาลแห่งพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีพระชนมายุถึง 80,000 ปีก็คือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อตรัสรู้แล้วท่านก็ทรงประกาศพระ สัทธรรมนะครับไปทั่วชมพูทวีปทำให้ ผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ยได้เข้าถึงธรรมะมากมายนะครับจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์กำจัดกิเลสและอาสวะร้ายทั้งหลายให้หมดสิ้นไปเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนามากมายจนเกิดกิตติศัพท์อันดีงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าแผ่ขจรไปทั่วทุกสารทิศในชมพูทวีป ในยุคนั้นพระเถระได้บังเกิดในเรือนของตระกูลแห่งหนึ่ง ท่านเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนน้อมไปในทางกุศลมีจิตใจอ่อนโยนเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาจนกระทั่งท่านได้เจริญวัยบรรลุนิติภาวะแล้วก็ได้ยินข่าวคราวการบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ย จะไม่เคยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนะครับแต่ก็หาโอกาสไปฟังธรรมจากพระสาวกผู้ที่จาริกมายังนครที่อาศัยอยู่เรื่อยๆท่านก็คิดอยู่ในใจเสมอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราคงมีโอกาสได้เข้าเฝ้าเข้าฟังพระธรรมของพระบรมศาสดาได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างแรงกล้าและก็ไม่เคยพลาดโอกาสที่จะทำความดีเลยจนกระทั่งในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จผ่านมาทางพระนครนั้นวันรุ่งขึ้นก็ได้เสด็จออกบิณฑบาตในพระนครเพื่อโปรดสาธุชนเพื่อโปรดเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อโปรดเหล่ามนุษย์ แล้วก็ผู้ที่มีบุญเหล่านั้น ในวันนั้นกุลบุตรก็ได้เข้าไปทำธุระบางอย่างในพระนคร ก็ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังยืนบิณฑบาตอยู่ แล้วก็ได้เห็นพระฉัพพรรณรังสีที่แผ่ออกจากพระวรกายท่าน ซึ่งเป็นรัศมีที่ สว่างมาก ก็คิดว่า เราเคยได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมามากมายว่าพระพุทธองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษถึง 32 ประการ วันนี้ความปรารถนาของเราที่จะได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมหวังแล้ว แต่เราเพิ่งเดินทางมาจากเรือน ไม่มีไทยธรรมติดมาเลยแม้สักอย่างเดียว เราจะเอาบุญ ที่ เรามาครั้งนี้กับพระบรมศาสดาได้อย่างไร เมื่อคิดเช่นนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าแม้จะไม่มีอะไรเลยในมือทั้งสองเขา เขาก็ใช้มือสองข้างนะครับ เพื่อที่จะสร้างบุญกับพระพุทธเจ้า แล้วท่านก็ ทำความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ได้ยื่นมือทั้งสองเนี่ยมาประคองแล้วก็ไหว้ครับ ด้วยความเคารพและนอบน้อมเป็นอย่างมาก คือไหว้แบบเคารพและจริงใจนะครับ ไหว้แบบ ตั้งใจตั้งมั่น หลังจากวันนั้นผ่านไปทุกครั้งที่กุลบุตรผู้นี้นะครับ มองมือทั้งสองข้างของตัวเองเนี่ย ก็จะเกิดปิติตลอดเวลา ปิติก็คือเกิดความยินดี เกิดความสุข เกิดความรู้สึกว่า มือทั้งสองข้างเนี่ยเคยไหว้พระพุทธเจ้ามาแล้ว เคยได้ ไปทำสิ่งดีๆมาแล้ว มือเนี่ยเป็นมือที่มงคล ที่เราได้นมัสการต่อพระพุทธเจ้าที่ระลึกถึงผลกรรมที่ทำเนี่ยเขาก็จะระลึกอยู่ตลอดว่ามือทั้งสองข้างนี้ได้ไหว้พระพุทธเจ้าได้ไหว้คนที่ควรเคารพบูชาอยู่แล้ว เขาพยายามระลึกเสมอนะครับ จนกระทั่งเขาได้ลาจากโลกนี้ไป ก็คือระลึกตลอดชีวิตว่ากันง่ายๆนั่นเอง ด้วยบุญนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้ไป ท่องเที่ยวในเทวดาแล้วก็มนุษย์โลก เมื่อเกิดในหมู่เทวดาก็มักจะเป็นที่เคารพเกรงอกเกรงใจด้วยกันของเทพเทวดาทั้งหลาย เมื่อมาเกิดในหมู่มนุษย์ก็เป็นที่รักที่ชอบใจแล้วก็เป็นผู้ที่คู่ควรแก่การบูชาของมนุษย์ในทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ท่านได้เสวยสมบัติของทั้งสองภพนับชาติไม่ถ้วน แต่ว่ายุคนี้เนี่ยก็เรารู้กันอยู่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เราไหว้ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าอ้าวผมไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หรือ ผมไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือบางครั้งคนที่เลี้ยงคุณมาอาจจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ บางคนอาจจะพ่อแม่ให้กำเนิดเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรเราไว้เลย ก็ต่างกรรมต่างวาระกันไปนะครับก็ขอให้คุณหมั่นไหว้ในคนที่เลี้ยงคุณแล้วก็มีพระคุณกับคุณก็แล้วกันนะครับบางคนเนี่ยถ้าพ่อแม่ยังอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับก็หมั่นไหว้พ่อไหว้แม่เสมอๆแล้วก็ดวงชะตาของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับเองนะครับหรือบางคนอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ไหว้ท่านบ้างนะครับ หรือบางคนมีพี่เลี้ยงมาก็บางทีอายุเรากับพี่อาจจะห่างกันไม่มากหรอกแต่ว่าเขาก็มีบุญคุณกับเราก็ไหว้เขาได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเราเสมอดังนั้นเนี่ยขอให้ไหว้คนที่ควรที่จะไหว้นะครับคนที่มีบุญคุณกับเราหรือควรจะไปไหว้พระนะครับถ้าเราลึกถึงใครไม่ได้ก็ให้ไหว้พระพุทธรูปนั่นแหละแล้วก็ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระธรรมพระสงฆ์นะครับก็ไหว้พระคนที่ ควรกราบไหว้บูชานะครับก็จะได้อานิสงส์เหมือนกันจนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้เนี่ยก็เล่าต่อท่านก็ได้มาบังเกิดในตระกูลที่อุดมสมบูรณ์ด้วยมหาทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายด้วยบุญเก่าที่ท่านสั่งสมมาพอได้ยินข่าวการเกิดขึ้นของพระรัตนตรัยก็เลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยมท่านจึงตัดสินใจสละความสุขทั้งโลกก็มาออกบวชในพระศาสนาเมื่อบวชแล้วก็ได้ทูลขอวิธีปฏิบัติธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ด้วยอำนาจแห่งบุญที่เคยไหว้มาในครั้งนั้นนะครับโอ้โหบุญติดมาแบบหลายภพหลายชาตินับ ไม่ได้เลยนะครับก็คือท่านเกิดกี่ชาติเนี่ย ก็ได้บุญนั้นแหละมาช่วยท่านเสมอนะครับทำให้ท่านใช้เวลาไม่นานนักก็บรรลุเป็นพระอรหันต์กำจัดกิเลสได้หมดสิ้นด้วยอำนาจของบุญที่ท่านได้บำเพ็ญมาในกาลก่อนเป็นเครื่องสนับสนุนจึงทำให้ปรากฏในนามว่า เอกัญชลิ กะเถระนะครับเมื่อท่านระลึกถึงบุพกรรมที่ท่านได้สร้างมาก็เห็นเรื่องราวทั้งหมดเหมือนผมมะขามป้อมที่ยืนอยู่บนมือก็บังเกิด ปิติโสมนัสก็ประกาศการกระทำบุญของท่านว่าผลบุญที่ท่านได้ไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยิ่งใหญ่เกินประมาณเราได้สร้างบุญเล็กน้อยด้วยการประคอง อัญชลีก็คือการไหว้ต่อพระพุทธเจ้าเท่านั้นยังมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้สองมือที่ได้กราบไหว้ผู้ทรงศีลเนี่ยเป็นมือที่เป็นมงคลเพราะสามารถอำนวยสมบัติที่เป็นทั้งโลกิยทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์ให้บังเกิดขึ้นได้กิจทุกอย่างที่เราควรทำได้เสร็จสิ้นแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ได้กระทำแล้ว เราจะเห็นได้ว่ามือทั้งสองข้างที่อยู่กับเรานี้นะครับมีความสำคัญกับเราทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าหากมือของเราเนี่ยได้ไหว้ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือไหว้คนที่ มีบุญคุณกับเราที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับมือนั้นเนี่ยก็จะเป็นมงคลเพราะเราได้ทำในสิ่งที่ทำแต่หากว่า มือที่เราทำเนี่ยเอาไปสร้างอกุศลเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เราเกิดเป็นมนุษย์ก็จะต้องเดือดร้อนทางกาย เราเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่ก็จะเดือดร้อนเสมอนะครับ ดังนั้นแค่การไหว้ก็พอครับ บางคนอยากทำบุญอยากเสริมดวงชะตา แต่ไม่สามารถที่จะหาเงินมาทำทานได้ ก็ขอให้คุณไหว้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับว่าให้คุณไหว้นะครับหมั่นไหว้เสมอนะครับ แค่นี้คุณก็สร้างบุญเหนือดวงชะตาได้แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน ใครทำบุญผมก็อนุโมทนาเสมอนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่แฟนเพจ sunpredict ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ